สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Araya psk นะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวการใช้ iPhone 14 Plus ว่ามีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างนะคะ หลังจากที่นุ่นใช้ iPhone XS Pro Max ของน้องชายมาประมาณ 2-3 ปีได้แล้วนะคะ เราย้ายมาใช้ 14 Plus เนี่ย มันชอบหรือไม่ชอบอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวทำไมเราถึงแบบซื้อ 14 Pro Max เอ้ยไม่ใช่ 14 Plus ค่ะ ข้อแรกเนี่ยก็คือนุ่นเข้าใจผิดไปว่าไอโครงการช็อปดีมีคืนเนี่ยมันจะคืนตังค์ให้เรานะคะ นุ่นก็เลยคิดว่าถ้าเราไม่ใช้ตังค์อ่ะเดี๋ยวเราจะเสียผลประโยชน์นะคะก็คือตอนแรกอะเข้าใจถูกแล้วว่ามันคือค่าลดหย่อนภาษี แต่ว่าตอนหลังอ่ะก็คือเกิดความโลภเข้าครอบงำนะคะมีความอยากได้ของใหม่ด้วย มันก็เลยกลายเป็นงงๆ แล้วก็แบบรีบไปซื้อในวันถัดไปเลยนะคะ กลัวแบบไม่ทันไง ข้อที่2นะคะ ว่าทำไมถึงเลือก iPhone ก็เพราะว่า iPhone อ่ะมันแบบมีความเสถียรมากกว่า คือตอนแรกเราก็อยากจะซื้อไอ้ Flip4 ใช่ไหม ซึ่งมันก็จะดูมีความแบบฟุ้งฟิ้ง แล้วเวลาถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ยมันน่ารักมากนะคะ เพราะว่า Samsung เขาจะเด่นในเรื่องนี้อยู่แล้ว แต่ว่า iPhone อ่ะมันมีความเสถียรแล้วก็ มันน่าจะใช้ได้นาน คือกะแบบใช้แบบยาวๆไปเลยไง ก็เลยเลือกที่จะซื้อ iPhone ข้อที่3ว่าทำไมเราถึงแบบอยากซื้ออันใหม่ เพราะว่าโทรศัพท์เก่าของ iPhone อ่ะบางทีอ่ะเวลาที่แบตมันเริ่มเสื่อมแล้วอ่ะแบตมันเริ่มจะ 80% แล้วเราต้องไปเปลี่ยนแบตใช่ไหม มันก็จะรู้สึกว่า มันเหมือนเราอ่ะทำอะไรได้แค่แบบ 4-5 ชั่วโมงแบตมันก็เสื่อมแล้ว แล้วก็ต้องชาร์จใหม่อย่างเงี้ย มันทำให้เรารู้สึกรำคาญนะคะ เราก็เลยเลือกซื้อไอ้14 plus เนี่ย เพราะว่าแบตมันใช้ได้นานด้วยเขาแบบเคลมว่าประมาณ 23 ชั่วโมงมั้ง คือมันเพิ่มจาก 14 ธรรมดาเป็นนะ 1,000 มิลลิแอมอะไรสักอย่างอ่ะ ซึ่งมันใช้ได้นานกว่าเดิมมากๆนะคะ แล้วแบบพอลองใช้จริงแล้วอ่ะ แล้วด้วยความที่มันเป็นอันใหม่อ่ะ มันก็คือใช้ได้นานจริง แบบ 1 วันอ่ะชาร์จแค่ตอนเช้าจนถึงดึก แล้วก็มาเช้าวันถัดไปค่อยชาร์จ มันก็ยังแบตไม่หมดเลยนะคะ มันเลิศมากๆตรงนี้ แล้วถามว่าทำไมเราต้องซื้อ 14 plus ทำไมไม่ซื้อ 14 Pro Max หรือว่า 14 Pro ไปเลยใช่ไหม แล้วทำไมไม่ซื้อ 14 แบบธรรมดา ก็คือธรรมดา ตอนแรกอะกะจะซื้อแบบธรรมดานะคะ แต่ว่าธรรมดาพอไปจับแล้วอะมันเล็ก คืออันเก่าที่เราใช้อะหน้าจอมันใหญ่ไง แล้วพอเราไปเจออันเล็กอะเรารู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะต้องเพ่งแบบสายตามากเกินไปหรือเปล่า เพราะเราต้องทำแบบคอนเทนต์ เราต้องแบบทำนู่นทำนี่ในโทรศัพท์เยอะ ก็เลยแบบเอาแบบให้มันหน้าจอใหญ่ๆไว้ก่อน เราก็เลยมาดูไอ้14 plus ขึ้นมาเลย เปลี่ยนใจพอได้จับเลยนะคะ หน้าจอของ 14 plus อะมันจะเป็น 6.7 นิ้วใช่ไหม ไอ้ตรงเนี้ยมันก็เลยใหญ่เท่า 14 Pro Max เลย ทำให้มันก็ได้ความฟินในการดูหนัง ดู YouTube อะไรต่างๆด้วย แล้วก็แบบเปลี่ยนใจจาก 14 มาเป็น 14 plus และแต่ถามว่าทำไมถึงไม่ไปถึง Pro หรือว่า Pro Max นะคะ คือส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะเรื่องราคาด้วย เพราะว่าเราต้องจ่ายตังค์เอง อันนี้ก็เป็นโทรศัพท์เครื่องแรกที่จ่ายตังค์เองเลยนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คิดว่าเราไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้น ถึงแม้ว่าเราจะตัดต่อแต่อะไรอย่างเงี้ย แต่เราไม่ได้แบบถึงกับโปรขนาดนั้น แล้วเราก็แบบว่าชอบสีแบบม่วงพาสเทลของ plus ด้วย ถ้าเป็น Pro Max มันก็จะเป็นสีม่วงที่มันสีเข้มแล้วใช่ไหม แต่นั่นแหละด้วยเรื่องของราคาอะไรเงี้ยคือมันต่างกันประมาณ 4,000 ถ้าเราย้ายไปแบบโปรเลยอะด้วยความจุ 256 จิกะไบต์อะเนาะมีน้ำหนักเบากว่าด้วยเวลาที่แบบไปจับอะไรเงี้ยแล้วก็ไปดูรีวิวเขาก็บอกว่าพอมาจับอันเนี้ยมันรู้สึกเบาแล้วเราก็ชอบความเบาของมัน แต่ชอบความหน้าจอใหญ่ของมันแล้วก็เลยเลือกที่จะซื้อ 14 plus ว่ากันในส่วนของราคานะ ตัวนี้ก็จะเป็น iPhone 14 Plus ความจุอยู่ที่ 256 จิกะไบต์นะคะ ไม่มากไม่น้อยอยู่กลางๆ ราคามันอยู่ที่ 40,200 บาทนะคะ แล้วเวลาที่เราเนี่ยซื้อเครื่องมานะคะ เขาก็จะมากับสายชาร์จตัวนี้เลย เป็นสายชาร์จแบบใหม่ Type C เมื่อก่อนจะเป็น USB นะคะ แต่ว่าที่เขาไม่ได้ให้มาก็คือหัวชาร์จ เราก็เลยต้องซื้อเพิ่มเป็น 790 บาทนะคะ ตัวนี้เลย เขาก็จะเป็นแบบตูดของ Type C ของเขาอะไรก็ไม่รู้แบบ Super Charge นะคะ แต่ว่ามันชาร์จเร็วจริงทุกคน จาก USB ย้ายมาตรงเนี้ยก็รู้สึกว่าคุ้มแล้ว คุ้มกับการชาร์จเร็วนะคะ เรื่องการติดฟิล์มนะทุกคน คือเมื่อก่อนอะเราก็ไม่จำเป็นที่ต้องติดฟิล์มตรงนี้ แต่ด้วยความที่ 14อะมันมีความนูนของกล้องนะคะ มันจะนูนเพื่ออะไรก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่ามันต้องติดฟิล์มไอ้ตรงที่นูนๆขึ้นมาด้วย เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวแบบเวลาที่เราวางหรือว่าอะไรเงี้ย มันจะทำให้กล้องมันเป็นรอยได้นะคะ อันนี้ก็ติดไปแบบ 550 ในร้านข้างนอกนะคะ นอกจากนั้นก็คือยังมีฟิล์มกระจกอีกเหมือนเดิมนะคะ ฟิล์มกระจกเนี่ยเราก็ไปติดใน iPhone ไง เพราะว่าตอนแรกคิดว่าจะออกใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ไปขอคืนภาษี แต่ว่า เป็นความเข้าใจผิดนะคะ ฟิล์มที่มันเป็นฟิล์มกระจกเนาะติดข้างหน้านะคะ แล้วก็ข้างหลังมันเป็นฟิล์มเหมือนแบบพลาสติกธรรมดา ตัวนี้อยู่ที่ 1,090 มีประกัน 6 เดือน ซึ่งข้างนอกขายอยู่ 550 นะคะทุกคน หรือว่า 500 เนี่ยแหละ เขาก็บอกว่าถ้า 6 เดือนแล้วเรายังไม่ได้ทำตกหรือว่าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถไปเปลี่ยนฟิล์มได้ เพราะว่ามันอยู่ในประกันนะคะ เพื่อความคุ้มเราก็ต้องใช้สิทธิ์นั้น รวมๆแล้วนะคะ เราก็จ่ายตังไปอยู่ประมาณ 42,630 บาท แต่ถ้าคนอื่นติดฟิล์มข้างนอก ก็อาจจะลบไปได้ 500 บาทนะคะ ประมาณ 42,130 บาท ก็เตรียมเงินไปติดฟิล์มกันด้วยนะทุกคน พอเราใช้มาสักประมาณอาทิตย์หนึ่งได้นะคะ ก็รู้สึกชอบในส่วนไหนบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือความอึดของแบตตัวนี้ คือแบตมันแบบสามารถใช้ได้นานมาก ชาร์จแบบวันละครั้งอะอยู่ได้นานกว่า iPhone 14 ด้วย แบบมากกว่า 1,000 มิลลิแอมป์มากกว่าประมาณ 3 ชั่วโมงเลยทีเดียว แล้วด้วยความใหม่ของมันไง แบตยังไม่เสื่อม ก็รู้สึกว่าคุ้มมาก เพราะเมื่อก่อนเนี่ยใช้แบบ iPhone 10 แล้วถ้าใครที่แบบแบตเสื่อมจะรู้ดีว่าเวลาที่เราตัดคลิปลงไปสัก 2-3 ช่องทางแบตจะเริ่มแบบ โทรศัพท์จะเริ่มร้อนนะคะ แล้วแบบแบตจะเริ่มแบบโวยวายและต้องชาร์จแบตก็คือวันหนึ่งชาร์จประมาณ 2-3 รอบนะคะ ก็หงุดหงิดรำคาญไง แต่นี้คือตัดความรำคาญใจได้เลย เพราะฉันขี้เกียจชาร์จก็ไม่ต้องชาร์จก็ได้ ตื่นมาค่อยชาร์จ ถ้าใครที่แบบเป็นแม่ค้าไลฟ์สดอย่างเงี้ย มันก็ต้องใช้แบตนาน การไลฟ์อ่ะมันทำให้โทรศัพท์มันร้อนอ่ะ แล้วมันใช้แบตเยอะ อันเนี้ยก็คือมันเหมาะกับการไลฟ์สดอยู่ ด้วยความ iPhone อ่ะมันก็ต้องร้อนบ้างเป็นธรรมดา แต่ก็คือสามารถร้อนได้นานกว่าเดิมไง แถมหน้าจอมันก็จะใหญ่เหมาะกับการอ่านคอมเมนต์ด้วยแบบลูกค้าต้องการ ตัวไหนสีอะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบ F ทันกันอย่างนี้นะคะ แล้วสายคอนเทนต์ก็คือห้ามพลาด เพราะว่า ยังไงมันต้องตัดคลิปมันต้องอะไรในนี้นะคะ คือทั้งแบบใช้โทรศัพท์ด้วยคุยไลน์ด้วย ตัดคลิปด้วยลงคลิปอีกอย่างเงี้ย คือมันต้องใช้โทรศัพท์เยอะแล้วมันก็ต้องใช้ตลอดเลย บางทีเราก็แบบ ปล่อยโทรศัพท์มันดาวน์โหลดคลิปไปอย่างเงี้ย มันก็ใช้แบตแล้ว แบตมันก็ต้องอึดถึกทนนะคะ แล้วใช้ได้นานอย่างเงี้ยก็คือคุ้มมากๆ แบบทำงานได้แบบ smooth ขึ้นนะคะ smooth จนฉันคิดคอนเทนต์ไม่ทันเลยทีนี้ เมื่อก่อนนี้ฉันต้องรอชาร์จแบตก่อน ฉันก็นั่งคิดคอนเทนต์ไป เดี๋ยวนี้คือไม่ต้องรอชาร์จแบตแล้ว คิดคอนเทนต์กันไม่ทันเลยทีเดียว เพราะว่าโทรศัพท์เร็วกว่าสมองเราแล้ว ข้อที่2นะคะที่ชอบก็คือมีความกันสั่นแต่
ทุกคนอันนี้นะคะ นุ่นก็จะลองทดสอบกันสั่นให้ดูว่าสมมุติว่านุ่นเดินแบบ อย่างเงี้ยวิ่ง <laughs> วิ่งมันแบบมันกันสั่นไหมอันนี้แล้วก็อันนี้จะเป็นเสียงที่ได้จากไมค์สดเลยนะคะ ทุกคนก็ลองดูนะคะว่ามันคุ้มค่าไหมที่จะซื้ออันนี้เป็นกล้องหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายกล้องหลังกันดูว่าการถ่ายกล้องหลังเนี่ย ในอันเนี้ยมันดีอยู่นะ มันยังไงไม่รู้มันไม่เหมือนเดิมอะเพราะว่ากล้องมันจะแบบมี2ตัวข้างหลังอย่างนี้ไง มันก็รู้สึกว่า แปลกๆดีนะคะ แล้วมันสามารถที่จะแบบ 0.5 ได้ด้วย เวลาที่ถ่ายกล้องหลังนะคะ เราก็ที่สามารถที่จะ 0.5 แบบนี้ได้เลย แล้วดูกันสั่น <laughs> กันสั่นวิ่งอยู่ในบ้านนะคะ สมมติว่าเรารีบไปซื้อไก่ย่างนะคะ เดี๋ยวร้านไก่ย่างจะปิดแล้ว ก็จะประมาณนี้นะคะ ลองเอาไปพิจารณากันดูเนาะ
การใช้ gimbal เนี่ย <laughs> มันก็ไม่จำเป็นอีกต่อไปนะคะ ถ้าเราแบบใช้ iPhone 14 เพราะว่ามันมีกันสั่นในตัวแล้ว เราก็ใช้แค่ ไม้เซลฟี่ ก็พอนะคะ ส่วนใครที่สนใจ ไม้เซลฟี่ ก็สามารถทักมาสอบถามได้ที่ LINE ตามนี้เลยนะคะ ก็ยังมีขายอยู่เช่นเดิม ข้อที่3นะคะ ข้อนี้คือเป็นอะไรที่ไม่ได้แบบคาดหวังมากนะคะ คือเมื่อคืนน่ะนุ่นก็มาอยู่ที่บ้านพักตากอากาศเขาใหญ่ใช่ไหม ก็เปิดเช่าพักรายวันอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องมีการถ่ายคอนเทนต์เพื่อแบบให้โลกรับรู้ถึงความสวยงามของมันใช่ไหม เราก็ไปที่อยู่ริมบ้าน สนามหญ้าข้างบ้าน ทีนี้เราก็เห็นดาวเยอะมากอ่ะ ก็ลองเอาโทรศัพท์ขึ้นมาแบบลองถ่ายดู แต่ก็ไม่รู้นะว่ามันถ่ายได้หรือเปล่า แล้วก็ถ่ายไปมันก็จะมีความแบบใช้เวลานิดนึง คือไม่รู้มันใช้เวลาทำไม แต่มันบอกให้เราอยู่เฉยๆ แล้วก็ถ่ายปกติ แล้วก็อยู่เฉยๆ พอถ่ายออกมาปุ๊บอะทุกคน คือมันเป็นรูปดาวแบบเห็นชัดมาก สวยมาก ก็แปลว่าคือกล้องของเขาเนี่ยมันสามารถแบบใช้ถ่ายตอนกลางคืนก็คือดีเลย
ข้อที่ 4 ก็คือน้ำหนักตัวนี้นะคะ เบากว่า 14 Pro คือเราลองไปจับแล้วมันจะมีความหน่วงอีกแบบนึงอะถ้าเป็น 14 Pro กับ 14 Pro Max แล้วด้วยความที่เราก็ต้องใช้โทรศัพท์เยอะใช่ไหมในการแบบตัดคลิป หรือว่าไลฟ์สดหรือตอบไลน์ถ้าใช้โทรศัพท์หนักเกินอาจจะแบบปวดข้อมือไง ข้อที่ 5 แล้วนะคะ ข้อสุดท้ายก็คือเนี่ยอาจจะไม่ว้าวมากสำหรับคนอื่นนะ แต่ว่าสำหรับเราคือจากที่ใช้แบบ iPhone 10 มาแล้วก็มาใช้ iPhone 14 ใช่ไหม คือเขาอะสามารถถ่ายแบบ 0.5 ได้ แล้วมันก็ได้วิวที่แบบกว้างกว่าเดิม แบบบางทีเราไปอยู่ในแบบอะไรแคบๆ แล้วเราอยากจะให้มันได้มุมกว้างอะอันนี้ก็คือทำได้แล้วเราก็ถ่ายรูปสวยขึ้น ถ่ายคลิปก็0.5 ได้เช่นกันนะคะ ส่วนที่ไม่ชอบอย่างเดียวเลยก็คือไม่สามารถเอาไปแบบช็อปดีมีคืนแบบอย่างที่เราคิดได้จริงๆ มันได้แค่แบบลดหย่อนภาษีเฉยๆเนาะ
วิธีการเช็คเครื่อง iPhone ของเรานะคะ กดรหัสตามนี้แล้วก็ไม่ต้องกดโทรออกนะคะ มันจะขึ้นรายละเอียดอุปกรณ์มาให้แบบนี้ เราก็สามารถเช็คได้กับหลังกล่องเลยค่ะ
ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย